Hello MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAVARA Channel ค่ะ เย้เจอกันกับนางกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนะคะ MG EP Plus ของเรานั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ 700,000 นะคะ 71,000 บาทค่ะ และคันนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟฟ้า 100%เต็มเลยนะคะ เย้ และที่สำคัญค่ะ เรานะคะเดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะท้ายคลิปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว EP Plus กันดีกว่าค่ะว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ เจ้า MG EP Plus ของเราค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED นะคะ กระจังหน้าของเราค่ะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นสีดำ Piano Black นั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะมีโลโก้ MG อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงโลโก้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนั่นเองค่ะ เวลาปลดล็อกรถนะคะ สามารถกด แล้วก็ที่ชาร์จไฟนะคะ ก็จะเด้งออกมาได้ให้เลยค่ะ และที่สำคัญด้านหน้าเห็นไหมคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะ แตกต่างจากปกติมากนะคะ เพราะว่าเรามีชุดแต่งให้ค่ะ ซึ่งชุดแต่งอันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่ง S-Sporty นั่นเองค่ะ ที่เราแถมให้ด้วยนะคะ มาดูที่ด้านข้างของเราค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบพับเก็บแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ อีกทางนะคะล้อก็จะเป็นล้อขนาดนะคะ 16 นิ้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ชุดแต่งก็จะส่วนนี้เลย S Sporty นะคะ ก็จะให้เส้นสายนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นสายสีฟ้า อันนี้จะบ่งบอกถึงความเป็นรถ EV นะคะ รถไฟฟ้าของเรานั่นเองค่ะ แล้วเรานะคะก็แถมเป็นเจ้าตัวกันสาดให้ด้วยนะคะ ซึ่ง EP Plus ของเราค่ะก็จะให้นะคะเป็นราวหลังคาขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโลกรัมเลยนะคะ ตอนนี้ ด้านข้างเขาก็จะเรียวยาวนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นทรง Wagon Station ของเรานั่นเองค่ะ และมาในส่วนของด้านหลังของเราค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ นี่เลย ตัวนี้สวยมากนะคะ ซึ่งจะเป็นนะคะสปอยเลอร์หลัง ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นั่นเอง แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะคะ อีกทั้งไฟของเราค่ะ ไฟด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ แบบ LED นั่นเอง ให้แสงสว่างที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ให้นะคะ 3 จุด อีกทั้งสเกิร์ตด้านหลังของเขานะคะ ก็สวยมากๆเลยนี่เลย ก็จะออกแบบมานะคะโหให้เข้ากับตัวรถพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นสายสีฟ้าแสดงถึงความเป็น EV ค่ะ มีคำว่า S-Sporty ให้เราด้วยนะคะตรงนี้ ซึ่งสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ ถือว่าแต่งได้ลงตัวแบบลงตัวมากๆ เข้ากับเจ้าตัว mg ep มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแต่งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ที่เราเพิ่มเติมให้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่เรากำลังจะบอกตอนนี้เลย นี่ แต่น้ำจะบอกก่อนนะคะว่าสามารถนะคะเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ได้ถึง 3 รูปแบบเลยก็คือการเตะเมื่อกี้นะคะ ก็คือการ Kick sensor ค่ะ แล้วก็นะคะการ กดนะคะ ปุ่มที่รีโมทค่ะ ค้างไว้นะคะ 3 วิก็จะเปิดให้เลย แล้วก็คลิกปิดค่ะ และเปิดแบบที่ 3 นะคะ ก็คือเปิดจากนะคะ ตัวรถตรงนี้ กดได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะเปิดให้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็อยู่ในโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ และยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำแถมเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือการเปิดนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่ในตัวรถนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะสามารถกด 3 ครั้งค่ะ ก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปิด 3 ครั้งเช่นเดิมค่ะ ก็จะปิดให้แบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะ ดูตัวรถแล้วน่าสนใจนะคะ แล้วก็น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ให้แรงม้าถึง 163 แรงม้าเลย ถือว่าขับได้นะคะ รวดเร็วนะคะ ทันใจดี อีกทั้งมีระบบ Cruise Mode ของเราค่ะ ที่สามารถชาร์จพลังงานกลับคืนนะคะ ได้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้ม ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้ม คุ้มค่ะ คุ้มราคามากๆเลยนะคะ ซึ่ง น้ำอยากจะบอกว่าโปรโมชั่นนะคะ ก็พิเศษสุดๆเหมือนกันค่ะ ก็คือราคารถอยู่ที่ 771,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะแถมเป็นนะคะให้ลูกค้าได้เลือก 3 อย่างเลยก็คือ อันดับแรกค่ะ สามารถเลือกนะคะ ระหว่าง สเกิร์ตค่ะ รอบคันนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ เลือกเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 ค่ะ เลือกเป็นนะคะ ส่วนลดนะคะ 10,000 บาทนั่นเองค่ะ เย้ อันนี้นะคะก็สามารถเลือกรับได้เลย ซึ่งคันนี้นะคะลูกค้านะคะก็ เลือกรับค่ะเป็นสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจจะออกรถนะคะ mg ep แบบนี้ค่ะ ก็สามารถนะคะทักน้ำได้ที่เพจ PAVARA Cars ค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ 065-941-4274 นะคะ หรือว่า Line @official ของน้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย